สวัสดีค่ะป้าเถียนขายของชำนะคะ วันนี้ อืม ทำยังไงต่อ <laughs> วันนี้นะฝนตกทั้งวันเลย ลูกค้าก็ไม่มี ทำยังไงดีล่ะพี่น้อง บองไปมาซื้อของอย่าเสียแน่ เร็วไม่ซื้อทางหาอยู่ที่นครทองซิตี้ค่ะ
อยู่ที่ไหนคะ มีเด็กมาแล้วค่ะ
ฮะ
น้องมาทำอะไรคะ
น้องมาทำอะไรน้องมาซื้อของหรือเปล่าคะ
อือหือ
ฮะ
ซื้อของแล้วเปล่าคะ
น้องน้องน้องช่วยซื้อของหน่อยแล้วน้องอ่ะ น้องอ่ะฮะ
ไม่มีตังค์
น้องมาช่วยซื้อของหน่อย ตอนนี้ป้าไลฟ์สดอยู่นะ ช่วยอุดหนุนป้าหน่อยนะคะ ตอนนี้มันเงียบมากเลยฝนตกทุกวัน
ไม่มีตังค์
อะไรนะไม่มีตังค์
เลย
ไม่มีตังค์
พีคตอนจบค่ะ พีคตอนจบค่ะ